ลูกรักทั้งหลาย สำหรับตอนนี้ก็อยากขอพูด กับลูก คือว่าเป็นเรื่องที่จะปรารภความดีกัน ตอนที่แล้วเราก็มาถึงกันสามแยกประจวบ เดินทางเข้าไปยังไม่ถึงคลองวาน เวลาก็หมด วันนี้เดินทางต่อไป ครั้นเข้าไปถึงบ้านพันตำรวจเอกเล็กฟอร์ตี้ ก็มีท่านทั้งสองคือสองตายาย บ้านนี้สวยสดงดงามมาก บริเวณก็สวย บ้านก็สวยสถานที่ก็ร่มรื่นอยู่ชายทะเล เสียงคลื่นกระทบฝั่งซ่าซ่าซ่าอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีบ้านของน้องพัญญาพันตำรวจเอกเล็กอีกคนหนึ่ง ลูกไว้แต่ว่าท่านเจ้าของ ไปทำงานอยู่ที่ประเทศอาหรับ เป็นบ้านว่างเฉยๆ ใหญ่โตสวยงามมากเป็นบ้านชั้นเดียว น่าอยู่น่าอาศัย แต่บ้านมากมีคนน้อย แล้วก็แต่ถ้าว่าคุณนาย สมพิษ ได้ส่งลูกสาว แล้วก็นำคณะมาช่วยบริการในความเป็นอยู่ ในการพักผ่อน แต่ความจริงการเดินทางของเราคราวนี้ คณะของเราทั้งหมดมีรถครัวไปด้วย หวังจะช่วยตัวเองมากกว่าที่จะเบียดเบียนเจ้าของบ้าน แต่ถ้าว่าท่านเจ้าของบ้านผู้ใจดี ก็จัดงานทุกอย่างเสียจนหมดเหมือนกัน เรื่องอาหารการบริโภคที่อยู่ที่อาศัยมีความสุขมีความสบายอย่างยิ่ง ก็เรียกกันว่ายากที่จะหาที่อื่นเกินได้ จะมีเทียบเคียงกันได้ก็ที่อ่าวไข่จังหวัดระยอง คือบ้านของคุณป้าเสงี่ยม บ้านคุณป้าเสงี่ยมมีความสุขใกล้ทะเลชิดทะเลเช่นเดียวกัน แต่การไปพักที่นั่นท่านเจ้าของบ้านก็บริการเต็มตัวสุดเหวี่ยง สำหรับเรื่องการให้ความสะดวกอาหารการบริโภคก็มีคนสมบูรณ์เวสารชานนท์ และคุณวันดีเวสารชานนท์พร้อมด้วยคณะ ให้ความสะดวกสบายทุกอย่างน้ำจืดไม่มีก็ไปซื้อมาให้ อาหารทุกอย่างสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกัน เป็นอันว่าบ้านทั้งสองบ้านนี้เป็นปัจจัยแห่งความสุขมากเพราะติดทะเล พ่อมองกระแสคลื่น ที่มาเคลื่อนเข้ามาจากทะเล ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้น ในตอนนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยตรัส ว่าเรื่องคลื่นนี่ผมก็ชอบ รู้จักคลื่นได้ดีก็เพราะอาศัยเล่นเรือใบ เห็นคลื่นที่มันขึ้นแล้วมันก็จมหายไปแล้วก็โผล่ขึ้นมาใหม่ คลื่นลูกก่อนหมดไปคลื่นลูกใหม่มาแทนไม่ใช่ลูกเก่า ทำกระยะอย่างนี้เรื่อยๆไปเป็นมาเห็นคลื่นในทะเลติดต่อกันเสมอ ในที่สุดก็มากระทบฝั่ง ท่านเมื่อมองดูตัวของเราก็เห็นว่าถ้าลมหายใจยังทรงอยู่ที่เรียกกันว่าผัสสาหาร และอาหารยังทรงอยู่ที่เรียกกันว่ากวลิงวลาหาร ร่างกายมันก็ทรงอยู่ได้คล้ายกับคลื่นในทะเล คลื่นในทะเลถ้าลมยังมีอยู่เพียงใด คลื่นก็ยังมีเพียงนั้นถ้าลมหมดไปเมื่อไหร่คลื่นก็หาย เหมือนกับร่างกายของเราถ้าหมดลมเสียเมื่อไหร่ก็ชื่อว่าตาย พ่อก็มองต่อไป คิดว่าชีวิตของเรา มันคงจะไม่ทรงอยู่นาน เพราะเวลานี้ร่างกายมันเก่าแล้วก็ผุมาก ที่ไปไหนไปได้นี่อาศัยกำลังใจเป็นเครื่องค้ำจุน แต่ขาดกำลังใจเป็นเครื่องค้ำจุนเสร็จแล้ว ก็รู้สึกว่า เราจะ ไม่มีสภาพทรงตัวอยู่ได้ คือว่าร่างกายมันจะพัง จึงมายืนมองดูคลื่นอยู่ในห้องที่พัก เพราะเป็นห้องที่มีหน้าต่างเป็นกระจก มองได้ถนัด มองดูคลื่นที่พัดเข้ามาหาฝั่งสลายตัวไป ก็มาคิดถึงร่างกายว่าเวลานี้มันแก่มาก สงสารลูกรักที่มีความดี พระบรรดาลูกทั้งหลายคงจะคิดว่าที่พึ่งใหญ่ของเธอนี้ก็คือพ่อ แต่ลูกจงอย่าลืมว่าที่พึ่งจริงๆที่ลูกจะพึ่งได้ก็คือธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พ่อได้ศึกษามา แล้วก็ปฏิบัติมา มันก็พอมีผลตามที่กำลังของพ่อจะพึงทำได้ เวลานี้พ่อจะมีผลถึงไหนพ่อก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ถ้าใครดูลีลาของพ่อแล้วก็รู้สึกว่าหนึ่งอาจจะเป็นพระนักเลง สองเป็นพระการเมือง สามเป็นภิกขุพาณิชย์คือพระพ่อค้า เพราะว่าปีนี้ซื้อข้าวสารถึงร้อยเกวียน ซื้อเครื่องโรงสีสีข้าวมาสีด้วย แต่ทั้งสองอย่างนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือคนยากจนในถิ่นทุรกันดาร เพราะว่าถ้าจะไปสีข้าวเราก็ขาดทุนมาก พบร้อยตำรวจตรีณรงค์ ซึ่งมีโรงสีเล็กเหมือนกันบอกว่าถ้าข้าวดีเครื่องสีประเภทนี้จะสีได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไปสีทางโรงสีบอกว่าจะให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งปลายและลำเขาก็เอาไปด้วย แถมเอาเนื้อข้าวลงปากของเราไปอีกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะข้าวของเราดี รวมความว่าข้าวร้อยเกวียนนี้เราก็ต้องเสียเงินเปล่าไป สองแสน บาทเศษ ฉะนั้นจึงได้ตัดสินใจซื้อเครื่องสีข้าวเสียเองดีกว่าซึ่งราคาประมาณ ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วระยะต่อเติมกันบ้างทำอะไรกันบ้างก็ไม่เกิน ห้าหมื่น ทำอาคารขึ้นมาหลังหนึ่งราคาก็ไม่เกิน สามหมื่น บาท คิดเฉลี่ยแล้วทั้งเครื่องสีข้าวและก็อาคาร ยังไม่ถึงแสน ถ้าได้ว่าข้าวหนึ่งเกวียนถ้าเราจะไปสีที่โรงสี เราต้องสูญเสียผลประโยชน์ที่เราจะพึงได้ถึง สองแสน บาทเศษ อันนี้ยอมไม่ได้ ใครจะนินทาว่าร้ายยังไงก็ช่าง ขอย้อนหลังกลับมาคุยกันใหม่ เมื่อถึงท่านเจ้าของบ้านก็ให้โอกาสจัดห้องเป็นพิเศษคิดไม่ถึงว่าจะมีความสุขความสบายแค่นี้เราใช้เวลาพักกันเพียงสองคืน ท่านเจ้าของบ้านบอกว่าน้อยไปแต่ว่าปีหน้าจะมากันใหม่ เมื่อท่านจัดอาหารรับรองเราดี วันรุ่งขึ้นก็ไปเที่ยวที่น้ำตกห้วยยาง กระแสน้ำตกห้วยยางนี้คนจะเรียกว่าน้ำไหล เพราะว่าประวัติศาสตร์เดิมสูญสลายไป ด้วยว่าเรารู้ความลับ พ่อเคยย่องเข้าไปข้างในเห็นสมบัติมาก ตอนกลางคืนเทวดาบอกว่าถ้ามีคนพบก็ต้องปิด หินเลยพังทลายมาทับอ่างน้ำจนหมด ภาพเดิมทีเดียวสวยสดงดงามดีมากเป็นหน้าทัศนารมณ์ เป็นหน้าชื่นใจ หนทางที่เดินทางเข้าไปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แต่ว่าทางสั้นนิดเดียว น่าเสียดายที่ทางจังหวัดผู้มีส่วน ควรจะทำเป็นทางลูกรังไปนานแล้วพอพบสิ่งทั้งหลายเหล่านี้คือถ้ำนี้ ทางนี้พ่อพบมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดและห้าร้อยแปด พบมาตั้งแต่ปีนั้นแต่ทำทางทำก่อน แต่ก็ดูเหมือนว่าไม่มีใครจะซ่อมจะแซมเลยนี่ก็น่าคิด ถ้าทำให้ดีที่นี้จะเรียกทัศนาจรมาเที่ยวได้มาก ทางระยะทางไม่เกินเจ็ดกิโลน่าจะทำได้แต่ก็แปลกใจวิภารกิจของทางบ้านเมืองท่านมากจริงๆ เมื่อเห็นกระแสน้ำไหลตลอดน้ำไหลแรง เป็นทางออกมา เขาสามารถทำประปาไปใช้ที่ห้วยยางได้ แต่ถ้าว่า ไม่มีใครคิดว่าจะนำทางน้ำไปเป็นประโยชน์ เขาลือกันว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขาดแคลนน้ำ แต่ว่าเราจะใช้ปัญญาโบราณสมัยคุณปู่หรือปู่ของคุณปู่ปู่ของคุณปู่ของหลวงพ่อ เอามาใช้น้ำนี่จะเป็นประโยชน์ใหญ่ โดยขุดสระใหญ่ไว้แล้วก็เก็บน้ำไม่ไหลลงทะเลไปเฉยๆ แล้วก็จะจ่ายไปใช้ที่ไหนก็จ่ายไปได้ตามอัธยาศัย เรื่องนี้ก็ขอยกไว้เพราะว่า ปริญญาสราวัตไม่มีความหมาย เป็นอันว่าเมื่อไปนั่งชม น้ำตก ความจริงเราก็ชมประวัติกันมากกว่า ก็มีโอกาสคุยประวัติกันต่างๆนานา ไปมาไปไปมามา ท่านอินทจักร ก็ย่องมาข้างหลังบอกว่าทองที่เห็น ทรัพย์สินที่เห็นมันยังเป็นของน้อย เพราะว่าเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่จะทรงไว้ใช้สอย แต่ว่าทองแท่งสำรองในการใช้จ่าย เข้าไปในหลืบถ้ำเดินไปด้านทิศตะวันตก แล้วก็จะมีช่องไม่กว้างนักแต่ก็กว้างพอที่จะสี่คนลอดได้ เข้าไปแล้วก็เลี้ยวขึ้นมาทางทิศตะวันออกหน่อยหนึ่ง เลี้ยวไปทางทิศใต้จะเจอถ้ำใหญ่อีกถ้ำหนึ่ง ในนั้นจะมีทองคำมหาศาลเป็นทองคำแท่งไม่ใช่ทองธรรมชาติ เป็นทองที่เจ้าหน้าที่เอาไปฝังไว้ไปเก็บไว้ เพราะว่าสมัยนั้นถูกกองทัพนครศรีธรรมราชยกขึ้นไปยึดกุยบุรี กุยบุรีก็เป็นเมืองหลวงเมืองหนึ่งมีเขาสามร้อยยอด เป็นที่ทัศนาจรน่าชม แต่เขานี่แหมก็น่าจะมีประวัติเหมือนกัน เดิมทีก็เรียกเขาสามร้อยรอด คำว่าประวัตินี่ควรจะถือว่าเป็นนิยายหรือว่าเป็นนิทานดีกว่า คุยไปคุยมาท่านก็บอกว่าที่ตรงนั่งตรงนี้ ก็มีวัดทองคำธรรมชาติอยู่มาก เป็นอันว่าเวลานั้นวันนั้นเรามีโอกาสดี มีโชคดี เพราะว่าเราสามารถนั่งอยู่บนทองคำ ซึ่งมีน้ำหนัก นับเป็นสิบสิบตัน แต่ว่าการจะหาทองคำจากผีบอกแบบนั้นมันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ใหญ่ จะต้องมีความรู้ดีเรื่องนี้จึงจะได้ มิฉะนั้นจะเห็นทองคำเป็นไม้กรวดธรรมดาธรรมดาไปหมด เพราะอะไรเพราะว่าเป็นภาพลวงตา วันนั้นฝนตก หลังจากชม หลังจากชมน้ำน้ำตกห้วยยางแล้วก็เดินทางกลับ เดินทางกลับปรากฏว่าเปียกจะต้องกลับในวันนั้น ท่านเจ้าคุณมสุสิงหนาถ กับท่านขุนเรืองรัศมีรับหน้าที่เอารถไปส่งเปียกขึ้นรถทัวร์ แต่ปรากฏว่ารถรถขบวนรถออกไปแล้วรถทัวร์ออกตอนดึก จึงต้องกลับมารวมกันใหม่เวลานั้นวันนั้นก็เดินทางเข้าจังหวัดประจวบเหมือนกัน เพื่อซื้อพลาสติกเอามาห่อของ ที่จะนำไปแจกทหารตำรวจและประชาชนภายในภาคใต้ หลังจากการซื้อเสร็จก็เดินทางกลับ นับตั้งแต่วันต้นที่เข้าไปถึง ก็มีญาติโยมพุทธบริษัททั้งข้าราชการพ่อค้าคหบดี มาตั้งแต่คลองวานอำเภอจังหวัดประจวบและก็อำเภอทับสแก ท่านมาก็ด้วยศรัทธาแท้มีเจ้าของลงเลื่อยลงไม้ก็มาด้วย รู้สึกว่าน่าชื่นใจกับท่านหลายที่มีเจตนาเป็นกุศล ทุกคนมากันด้วยความระเบียบเรียบร้อยเป็นอันดี จะหาคนในแปลกถิ่นที่ไปใหม่ๆเรียบร้อยอย่างนี้เป็นของหายาก แต่ก็พอคืนที่สอง ปรากฏว่าคนมากกว่านั้นมาก แน่นขนาดบ้านไม่พอพัก ทั้งคืนหลังนี้รู้สึกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท รู้ข่าวเข้าแล้วก็มาบริจาคเงินร่วมบำเพ็ญกุศลโดยเสด็จพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในศูนย์คนสงเคราะห์ผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดารที่พ่อเป็นผู้จัดการอยู่ คืนหลังนี้ได้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท คืนก่อนได้รับเงิน สองพันสองร้อย บาทเศษ พ่อไม่ได้นำเอาตัวเลขมา จึงจำไม่ได้ว่าเศษเท่าไหร่ ในตอนเช้าเราจะต้องเดินทางกันต่อไป ไปจังหวัดกระบี่ แต่ปรากฏว่าในตอนเช้าพ่อไปข้างนอก ท่านพันตำรวจเอกเล็กเล็กฟอร์ตี้บอกว่าชื่นใจเหลือเกิน ลูกๆของหลวงพ่อนี่ดีทุกคน มีความขยันหมั่นเพียรมีความระเบียบเรียบร้อยทุกอย่าง ไม่มีบุคคลใดทำทำให้สะดุดตาสะดุดใจ ข้าวของเก็บกันตะมืดกวาดถูเช็ดถูกัน ท่านยังบอกว่าพื้นนี่เขาก็ถูก็เสียจนลื่น จึงต้องบอกเขาบอกว่าอย่าถูให้มันลื่นนักสองคนตายายแก่แล้วประเดี๋ยวจะ ล้มลงไป และท่านก็บอกว่าถ้าดีเรียบร้อยแบบนี้ จะมากันสักเท่าไหร่ที่บ้านนี้ก็ไม่ท้อ พร้อมรับเสมอ นี่แหละลูกรัก เราพูดกันมาเราพูดกันไปสาระสำคัญก็อยู่ที่ตรงนี้สำหรับเทปหน้านี้ เพราะว่าภาษิตโบราณที่กล่าวไว้ว่าอยู่บ้านเขาจะนิ่งดูดาย จงปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น นี่หมายความว่าถ้างานนั้นมันไม่มีเราก็เล่นกับเด็ก เมื่อเด็กไม่ไปกวนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็มีโอกาสทำงานได้เต็มที่ฉันใด บรรดาคณะของลูกรักทุกคนก็เช่นเดียวกัน ไม่ยอมนิ่งดูดายด้วยช่วยทำทุกอย่าง ทำจนความเรียบร้อยเกิดขึ้นเป็นที่ชื่นใจของเจ้าของบ้าน นี่เป็นระดับความดีที่บรรดาลูกทั้งหลายจะต้องจดแล้วก็จำแล้วก็เก็บไว้ในใจ รักษาไว้ด้วยดีอย่าให้ความดีนี้จืดจางไป ถ้าความดีอันนี้จืดจางไปเมื่อไรแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายความสุขของเราจะไม่มี เป็นอันว่า เมืองปราณ ขอโทษ เมื่อว่าคลองวานในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เราก็เจอแหล่งบ้านสำคัญพอที่จะเป็นพักอาศัยในการเดินทางสงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนต่อไป เพราะว่าท่านเจ้าของบ้านประวารณาไว้คิดว่าร้อยคนนอนอย่างพวกเรา นอนทั้งสองหลังนอนร้อยคนในแบบสบายๆ เมื่อถึงเวลาตอนเช้า ของวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ลาท่านเจ้าของบ้านหลังจากบริโภคอาหารเสร็จ ท่านก็นำอาหารใส่ปิ่นโตมาด้วย เดินทางรอนแรมกันมาตั้งแต่จังหวัดประจวบถึงสามแยกชุมพร ก่อนที่จะถึงสามแยกชุมพรเลยบางสะพานใหญ่เล็กน้อย เห็นจะเป็นตลาดนัดยาอะไรก็ไม่ทราบลืมชื่อซะแล้ว เห็นปั๊มคิดว่ารถ คิดว่ารถแล่น เติมน้ำมันจะหมดก็เลี้ยวเข้าไป เมื่อมาถึงกันก็บอกว่าประจวบชุมพรสบายมากครับไม่ต้องเติมน้ำมัน เพราะด้วยเจ้านี่แกเล่นสองเท่าของ อี ยี่สิบ ก็นิสสัน อี ยี่สิบ แต่ว่ารถคันนี้จุคนได้จริงๆผ่อนเบาไปมากจุได้ถึงสิบเอ็ดคน อันนี้ก็ควรจะคิด สิบเอ็ดคนหรือว่าน่าก็จะเป็นสิบเอ็ดคน ที่ว่าต้องคิดก็เพราะว่า เป็นรถที่ท่านพลโททนทองสุวรรณทัต เจ้ารบเจ้ากรมยุทธการทหารบก แล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์ร่วมของทหารบกทหารเรือทหารอากาศ ถ้าไม่ได้รถคันนี้เราก็ต้องเพิ่มรถเล็กอีกสองคัน นี่เป็นว่าได้รถคันนี้หนึ่งคันเท่ากับเอารถเล็กมาอีกสองคัน เพราะว่ารถเล็กของเราบรรจุคนได้คันละห้าคนสองคันก็สิบคน รถคันนี้คันเดียวได้สิบเอ็ดคน เป็นอันว่าเราโชคดีเพราะความเมตตาของท่าน นั้นขอบรรดาลูกๆรักท่านหลายจงอย่าลืมความดีของท่านผู้นี้เสีย ถ้าว่าท่านมีความประสงค์สิ่งใดถ้าสิ่งนั้นไม่เกินวิสัยของเราขอให้ตอบสนองทันที เมื่อเติมน้ำมันเข้าห้องส้วมห้องน้ำกันดีแล้วก็เดินทางต่อไปถึงสามแยกชุมพร ก็พอดีพบท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์ผู้อำนวยการโรง ไฟฟ้าฝ่ายผลิตปากใต้ ท่านประจำอยู่ที่กระบี่ รอรับอยู่พอดี รถทุกคันเติมน้ำมันเสร็จก็เดินทางตามท่านต่อมาเพื่อไปบริโภคอาหารกลางวันกันที่ตลาดอำเภอหลังสวน ตอนนี้รถเดินทางมาด้วยดีแต่ถ้าว่าเป็นสิ่งที่น่าคิด เข้าไปบริโภคร้านอาหารปรากฏว่าในร้านนั้นมีสามเจ้าทำการอาหารเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่ท่านผู้ค้าขายโกรธและไม่ยอมพูดกัน ซื้อของจากคนโน้นแล้วจะมานั่งที่โต๊ะคนนี้นี่นั่งไม่ได้ ต้องไปนั่งโต๊ะคนโน้น ซื้อรายไหน แล้วก็ต้องกินตามช่องของรายนั้นเข้าผิดช่องไม่ได้ เป็นอันว่าอาหารวันนั้นบริโภคกันอร่อยตามสมควร เพราะว่าเราไปกับชั้นเวลาไม่มีเวลาเลือกแต่ก็เห็นว่าจะเป็นร้านที่ดีที่สุด เพราะว่าท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์ท่านเป็นผู้นำเข้าไป เมื่อบริโภคอาหารเสร็จ ก็เดินทางออกจากตลาดหลังสวน มุ่งหน้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในระหว่างทางรถคันหน้าเกือบจะชนเด็ก เพราะแม่แกมาลุกมาเดินข้ามถนนเห็น รถมาเร็วแกก็วิ่งข้ามถนนปล่อยทิ้งเด็กไว้ และรถของหม่อมหลวงวรวัฒน์เบรกไม่ทันหยุดไม่ทันในเวลานั้นเด็กคนนั้นก็จะต้องตาย นี่จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดร้ายที่ลูกคนจะตัดทิ้งไปเป็นพ่อคนแม่คน น่าจะมีความรอบคอบรถไม่ได้วิ่งมาติดติดกันอย่างในกรุงเทพ นานๆจะมีสักคันทำไมจะต้องไปตัดหน้ารถ คนประเภทนี้ถ้าเขาตายเขาก็ไม่ตายคนเดียว เขาก็จะต้องเอาเจ้าของรถให้ตายไปด้วยเพื่อช่วยใช้เงินทำศพและค่าเสียหาย อาจจะต้องเสียเงินค่าเลี้ยงดูลูกเขาอีกด้วยเพราะลูกเขายังเล็ก นี่แหละบรรดาลูกรัก พระพุทธเจ้ากล่าวว่า นัด บุคคลผู้จะทำอะไรก็ตามให้ใคร่ครวญเสียก่อน ถ้าไม่ใคร่ครวญก่อนผลร้ายมันจะเกิดขึ้นอย่างแม่ของลูกคนนั้น ตัวเอาตัวเองรอดได้แต่ถ้าว่าปล่อยให้ลูกน้อยจะให้รถทับตายน่าเกลียดไหม สำหรับเทปหน้านี้ก็หมดเพียงเท่านี้เพื่อขอยุติเพียงเท่านี้ เวลานี้จับนาฬิกาขึ้นมาดูเห็นเวลาสองนาฬิกาพอดี เห็นว่าควรจะพักผ่อนขอบรรดาลูกรักทั้งหลาย ที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงพยายามรักษาความดีที่พระพุทธเจ้าให้ไว้พวกเราทั้งหมดจะไม่มีการถอยหลัง ยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดคำว่าจนก็ไม่มี แต่ว่าชาตินี้หลายชาติที่คนเขาไม่ต้องการสมัครสมัครกลับ เวลาเลยไปหนึ่งนาทีแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาลูกๆทุกคนสวัสดี